วันนี้เราจะตามน้องภูไปเที่ยวหมู่บ้านนองปิงและหมู่บ้าน Tai O แบบฉบับเที่ยวง่ายๆที่ใครๆก็เที่ยวได้ ไปค่ะ เริ่มเลย กระเช้ามาพอดี น้องภูก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ พี่เมฆป้าไก่ลุงเด้งก็มาด้วย
นะคะเราอยู่ที่กระเช้านองปิง 360 ค่ะ
คร
เป็นัแบบคริสตัลนะ
บ ป้าไก่ดีใจไหมได้กลับมาแล้ว เย้
บอกก่อนเลยนะคะ ว่ากระเช้านองปิงจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ ที่น้องภูนั่งอยู่นี่คือกระเช้าแบบใหม่คริสตัลพัทกระจกใสรอบด้านเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศา ระหว่างทางก็จะเห็นบรรยากาศทั้งหมดของเกาะลันเตา วิวทะเล สะพานข้ามไปมาเก๊า สีท้องฟ้าสวยตัดกับวิวดีมาก แถมได้รูปสวยๆบนกระเช้าเยอะเลย นั่งมาประมาณ 25 นาทีก็มาถึงหมู่บ้านนองปิง ไม่รอช้า ขอแวะมาถ่ายรูปกับนองปิง Wall Painting กำแพงศิลปะ มากี่ครั้งภาพวาดไม่เคยซ้ำกันเลยสักครั้ง เดินไปฝั่งตรงข้ามไม่ไกลกันก็จะเจอ Lantau Trail เส้นทางเดินเขากับจุดถ่ายรูปกระเช้าที่กำลังวิ่งมา แหงนหน้าขึ้นไปมอง โอ้โห ไม่ได้ใส่แค่มองลงมา มองขึ้นไปก็ใสชัดแจ๋วเหมือนกัน ระหว่างทางเดินไปหมู่บ้านนองปิง จะเจอกับร้านขายของที่ระลึก ว่าแล้วก็ขอเลี้ยวเข้าไปดูสักหน่อย น่ารัก cute ๆเต็มไปหมดเลย แต่ต้องห้ามใจไว้ก่อน เป้าหมายของเราคือไปขอพรสักการะพระใหญ่ เดินต่อมาเรื่อยๆ ก็มาถึงจุดขอพร ขึ้นมาตรงกลางนี้จะมีจุดวงกลมเรียกว่าจุดรับพลัง ให้เรายืนขอพรได้หนึ่งเรื่องเท่านั้น โคมไฟสีสวยๆนี้คือทางเข้าวัดโปลิน ใครที่ได้มานมัสการขอพรกลับไทยไปสมหวังปังๆกันทั่วหน้า มุมบันไดของวัดตรงนี้คือจุดถ่ายรูปที่สวยและฮิตอีกมุม จากนั้นไม่รอช้า นั่งรถบัสสาย 21 ลงไปหมู่บ้านชาวประมง Tai O กันค่ะ มาถึงก็แลกตั๋วเรือก่อนเลย เพื่อไปวัดดวงว่าเราจะได้เจอน้องโลมาสีชมพูกันหรือเปล่า เรือชิวๆมาสักพัก ก็วนเรือหาน้องโลมา แต่น้องไม่มาตามนะ เสียดายนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ได้นั่งเรือเที่ยวนะจะบอกเลยว่าเสียดายกว่า ขากลับก็นั่งชมวิวทิวทัศน์รอบหมู่บ้านเพลินๆ คือสวยจึ้งอะทุกคน ขึ้นมาจากเรือไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันต่อ เดินไปสักพักก็เริ่มจะหิวละ นี่เลยต้องโดน โดนัททอดร้อนๆโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งที่ร้านไทโอเบเกอรี่ ต่อด้วยไอศครีมและชานมไข่มุก ร้านนี้ก็อร่อยดีนะ รอบๆหมู่บ้าน Tai O มี street art ให้ถ่ายรูปเยอะอยู่ ระหว่างเดินกลับก็คิดได้ว่าเอ๊ะ เรายังไม่ได้แวะชิมลูกชิ้นแกงเดือดตรงทางเข้าที่ผ่านมาเลย จัดไป4ลูกจุกๆ อันนี้อร่อยจริงมาแล้วต้องชิม ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะคะทุกคน มาขึ้นรถบัสกลับตรงจุดที่ลงนะ รถจะไปจอดบนหมู่บ้านนองปิงเช่นเดิม และนั่งกระเช้ากลับลงมา ระหว่างนั่งกระเช้าขากลับ ก็ขอโบกมือทักทายคนที่กำลังไปหน่อย ให้เขารู้ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มา และนี่คือ 1 วันเต็มกับกระเช้านองปิงและหมู่บ้าน Tai O เที่ยวง่ายๆแถมสนุกมากๆ ถ้าใครสนใจอยากนั่งกระเช้าชมวิว 360 องศาแบบนี้ และแวะเที่ยวหมู่บ้านชาวประมงแบบน้องภู สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฮ่องกงแฟนคลับนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย